แสดงความต้อนรับนะครับ
ถือดี
พี่น้องผู้ประกอบการวิทยุชุมชน ทั่วประเทศนะครับที่ได้เดินทางมาที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในวันนี้นะครับมากันเยอะมากเลยนะครับ
นี่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะท่าน
ก็
ยังไม่มาอีกเยอะค่ะท่าน
รู้ในความทุกข์นะครับและความประสงค์ของพี่น้องพวกเรา ในสองประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งคือพรบว่าด้วยการประกอบกิจการวิทยุและกิจการโทรทัศน์ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับ โดยมีวาระสำคัญสองประเด็นสาระสำคัญก็คือเรื่องข
ชุมชนหา
องการให้สามารถวิทยุชุมชนนี่สามารถหา
รายได้
รายได้จากการโฆษณาได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าปรับ
ครับ
นะครับให้ลดค่าปรับลง
ลดครับ ครับ
ครับทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสองประเด็นและพรบนี้ก็มีไม่กี่มาตราเข้าใจว่ามี 5-6 มาตราเอง เพราะนั้นแล้วจะรับไปแล้วก็เร่งพิจารณาโดยเร็วนะครับ โดยเร็วแล้วก็จะประสานงานกับผู้ตัวแทนจากทางวิทยุชุมชนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เข้าใจว่าพวกท่านยื่นมาแล้วก็คือพรบว่าด้วยการจัดสรรคลื่นความถี่ นะครับก็มีสาระที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นควา
ต้องการ ความต้องการ
มเดือดร้อนของชาววิทยุชุมชนเช่นเดียวกันนะครับแล้วผมจะ ดูรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วก็เร่งที่จะ คุยกับ
รัฐบาล
ทางสภาด้วยนะครับเราก็เป็นผู้แทนมาก่อน
ครับ
นะครับทางรัฐบาลด้วยนะครับว่าจะสามารถผลักดันได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร นะครับก็ทั้งสองเรื่องรับไว้พิจารณานะครับ
ครับ
แล้วก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาววิทยุชุมชนต่อไปนะครับ
ก่อนสิ้นปีนะคะท่าน
ครับจะพยายามไอ้ฉบับแรกไม่น่าถึงซะด้วยซ้ำ
ครับเขา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ฉบับ
ฉบับแรกน่าจะจบได้ไม่นาน
คือเราเป็นห่วงฉบับที่สองมาก
ฉบับที่สองอาจจะใช้เวลานานกว่านะต้องบอกว่ามันมีเรื่องมากกว่า
ครับให้เข้าสภาสมัยนี้
นะครับ เอางี้เดี๋ยวประสานกันเรื่อยๆประสานกันเรื่อยๆนะผมจะผลัก
ก็ได้ครับ ครับ
แต่ยังไงก็พวกเรามี
ดันให้
ครับผม
เวลาน้อยมากนะคะท่าน
จริงๆพรบฉบับนี้เนี่ยมันเป็นพรบที่เกี่ยวกับกสทช.
ค่ะ
ทีนี้เรากสทช.นี่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วก็ทางกระทรวงถ้าเป็นกฎหมายกระทรวงเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นกสทช.ก็พวกเราเข้าใจเนาะ ไม่เป็นไรแต่ผมก็ถือว่ากระทรวงดีนี่ใกล้กับกสทช.มากที่สุด
ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยพี่น้องประชาชนดูผมก็เป็นผู้แทนอยู่กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว รู้ความเดือดร้อน หลายปีแล้วเนาะ นะครับ
ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านรัฐมนตรีจะ
ขอบคุณมาก
รู้มาตั้งแต่เราเป็นฝ่ายค้านนะคะ
ช่วยเราเนาะ ให้กฎหมายฉบับที่2นะคะ
ตั้ง
ก็จะให้แล้วเสร็จก่อนที่จะถึงสิ้นปีนะคะท่านค่ะ
ครับจะพยายาม เพราะว่านี่สภาเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว
ค่ะ
เหลือเวลาอีกสภาเปิดทีนึงประมาณ4 เดือน ผมคิดว่า น่าจะได้นะ
ได้ค่ะ
น่าจะได้นะ แต่ทั้งนี้นั้นการเอาเข้านี่มันมีเข้าใจมีขั้นตอนเนาะ
ค่ะ
ต้องผ่านกฤษฎีกาผ่านบรรจุวาระผ่านวิปผ่านหลายๆขั้นตอน
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็มา
ขอบพระคุณมาก มาเรื่อย
มาบ่อย
ถามเรื่อย
ครับ
ๆค่ะ
ๆเนาะ
ไม่ทันยังไงให้ท่านชะลอไว้ก่อนก็ได้ครับชะลอการประมูล
อ๋อจริงๆแล้วเรา ก็คุยกับทางกสทช.อยู่นะ
ค่ะค่ะ
ว่าอะไรที่เป็นระหว่างที่ ยังไม่ได้ข้อยุติเนี่ยก็อย่าเพิ่มดำเนินการเรื่องอะไร
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตครับรัฐมนตรีครับคือปกติแล้วพวกเราเองนี้นะครับได้ทำงานรับใช้สังคมดูแลบริการนะครับหน่วยงานข่าวสารจากส่วนราชการต่างๆมาโดยตลอด โดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บภัยพิบัติต่างๆนั้นเราทำหน้าที่สื่อสารให้กับประชาชนในท้องถิ่นทราบมาโดยตลอด และก็ประเด็นสำคัญนะครับที่เราเน้นมากตอนนี้นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตอนนี้กำลังเป็นปัญหามากๆพวกเรานั้นพูดออกอากาศทุกวันคุยออกอากาศทุกวันเตือนพี่น้องประชาชนทุกวันนะครับให้ระมัดระวังวิธีการต่างๆที่ทางกระทรวงนั้นเผยแพร่ออกมาเราหยิบไปพูดไปขยายความต่อพี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจนะครับมากขึ้นซึ่งตอนนี้เราก็สนับสนุนหน่วยงานรัฐบาลทุกที่ทุกหน่วยงานที่ติดต่อเรามาเรายินดีช่วยนะครับเพราะเราเป็นวิทยุของชุมชนของประชาชนเรายินดีช่วยราชการเพื่อที่จะเผยแพร่ข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ครับผมก็ขอใช้โอกาสนี้เลยนะครับว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทำความเสียหายให้กับเศรษฐกิจ ทำความเสียหายให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเพราะนั้นนะต่อไปนี้เราถือว่าเรามีช่องทางสื่อสารอันเดียวกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ในการไปถึงพี่น้องประชาชนว่า อะไรที่เป็นภัยทางด้านนี้เนี่ยอาจจะต้องไหว้วาน ทางพวกเราได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราอยู่ในตำบลหมู่บ้านอยู่แล้ว อยู่ในอำเภออยู่แล้วการพูดเนี่ยใกล้ชิดกว่า
ค่ะ
นะครับช่วยกันรวมพลังกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วก็ทางกระทรวงมีอะไรก็จะส่งข่าวบอกท่าน
ใช่ ครับ
ท่านมีอะไรท่านก็ส่งข่าวบอกกระทรวง
สมาชิก